พี่น้องเอ๋ยการงานนี้อุปสรรคแสนหมู่ เกิดเป็นคนต้องสู้อย่าถอยร่นหลีกหนี อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะบรรยากาศแลงๆมาเบิงหอมแบงกับแม่บุญจันเขียวค่ะ อีกคลิปหนึ่งที่บ้านเกษตรพัฒนาเหนือ มาเบิงมาออนซอน หอมแบงหอมสดไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสาวน้ำยืนยังอยู่กับแม่บุญจันเขียว <laughs> เขีย
ค่ะ <laughs> เขียว
วอีหลีบ่เนี่ย
เขียวมันคือเสือนี่วะ
หันข้างหลังมาแม่หันข้างหลัง ขอบคุณแสงสิรินะคะ วารินชำราบ
<laughs>
ให้เสือมาฝากมาตอนพี่น้องเกษตรกรเฮา
อ่า อ่า ค่ะ
ให้เสือมาฝากแม่บุญ มาฝากอาอ้ายคนทำสวน
บ้านปุ๋ยหอม เออ <laughs>
<laughs> คนทำสวน <laughs> ตอนนี้
อ่า
หลายคนหนูมาถ่ายเธอหนึ่งนั่นเป็นมาถ่ายแม่ปลูกหอมนี่เนาะกำลังเอาหุ่นพอดีตรงนั้นอ่าบัตตานี่ในโซนนี่แม่ประมาณเนื้อที่หลายปานใดนี่
ค่ะหอมแดง จ้า
หอมอีกแล้ว
เนื้อที่ปลูกนี่ก็สิประมาณไร่เนาะถึงอยู่
ค่ะ
เออไร่หนึ่งนี่ละนี่
ประมาณหนึ่งไร่
ค่ะหนึ่งไร่
เป็นหอม หอมยังก็แม่
หอมแบง
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่
หอมแบง
อ่า เป็นหอมแบงเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ หอมแบงขายหอมสด
ขายหอมสด
จ้า
โอ้ สาวน้ำยืนยังเข้าใจผิดอยู่เด้พี่น้อง คิดว่าเป็นหอมแดงบ่แม่นแม่นบ่แม่
บ่แมนค่ะ หอมแบง
หอมแบง
แล้วบ่แมนหอมเลย หอมแบง
หอมแบงเน้นขายสด
ค่ะ ค่ะ ขายสด
เงาเขาหัวเขาจะเป็นขาวๆน่ะเนาะอ๋อ
ค่ะค่ะ
นี่เน้นขายสด
กินกับข้าวผัดใส่กับ นี่ละ
ค่ะ คือเน้นขายสด
ค่ะเล่นขายหอมสด
ถ้าเป็นหอมแดงนั่นเขาจะ
ขายหัว
ขายหัวแดงๆนี่หอมหอมแดง
หัวแดงๆ
กินดอกมันได้บ่ตัวนั้น
ค่ะ ค่ะกินดอกได้หอมแดงค่ะ
กินดอกได้ หอมเลยเดี๋ยวแม่มานี่
กินดอก หอมเลย เขาสิขาย เขาสิเน้นดอก หอมเลย มันสิเป็นลำขาวๆแต่ว่ามันลำใหญ่กว่านี้ มันสิต้นบักใหญ่เหงาใหญ่หอมเลยนี่
ค่ะ เน้นขายดอก
ค่ะ ขายดอกหอมเลย
อ๋อ ค่ะ
ดอกหอมเลยสิออกพร้อมกันกับหอมแดง
ค่ะ แต่นี่เป็นหอมแบง
ค่ะ ตัวนี้หอมแดงหอมมาจากเมืองหนาว เมืองลับแลนี่ หอมลับแลเขาเอิ้นหอมหอมแบงลับแล
หอมแบงลับแล
ค่ะ ค่ะ หอมลับแลเขาเอิ้นหอมลับแล
ค่ะ วิธีการปลูกแม่ เตรียมดินแบบใดคะ
ก็เตรียมดินพรวนดินตากดินตากแดดก็หว่านปูนขาวค่ะไถแบบนั่นล่ะเตรียมดินตากแดดก่อน
ไถ นั่น ไถเตรียมดินตากแดดแบบนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไถเตรียมดินตากแดดไว้โดนปานไหนคะแม่
ได้อาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งสัปดาห์
ค่ะอาทิตย์ให้หญ้ามันตาย
อ๋ อค่ะ ไถเตรียมดินตากแดดไว้หนึ่งสัปดาห์เนาะแม่เนาะ
ค่ะบัดนี้เราก็เตรียมแปลง
เตรียมแปลงโดยการเฮ็ดจังใดคะ
ค่ะ เตรียมแปลงแล้วก็
ใส่คาดบ่
ค่ะ ใส่มือเรานี่ละ
ใส่คาด โอ
ใส่บักกระจ้กตบตบตบเข้า
ใส่จอบเฮ็ด
ค่ะใส่จอบเฮ็ดแปลงใส่อือคูนขึ้น
คูนคู่ขึ้น หลังเตา
ค่ะเฮ็ดหลังเตามันก็บ่เตาดอกละมันหาเบิดแล้ว
แล้วก็จังซะออก
<laughs> ฝนใหญ่
แล้วจังซะออกบ่แม่ แล้วจังซะออกให้เขาสูงแนวว่าซั่นเถาะ
ค่ะ ค่ะสะออก ค่ะ ให้น้ำบ่ตก
อ๋อ
ให้น้ำบ่ขัง มาหอมได้งาม
ค่ะ ค่ะ บัดตานี้เตรียมดินแล้วแล้วต้องรอง รองขี้ฝุ่นรองหยังบ่คะ
รอง ค่ะรองฝุ่นรองฝุ่นรองปุ๋ยนี่ล่ะปุ๋ยชีวภาพนี่ล่ะรองพื้นขี้ไก่
ค่ะ ปุ๋ยคือปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยชีวภาพ
ค่ะ
ค่ะปุ๋ยชีวภาพเพิ่นบ่บอกว่ายี่ห้อหยังว่าแต่ปุ๋ยชีวภาพ
<laughs> บัดตานี้ก็ขี้ไก่
ค่ะขี้ไก่สมนำ
เอามาคลุกใส่กันกับดินเรานี่
แม่นสมกันเลย
ค่ะ ทำการปลูก
ค่ะติดแปลง
ปลูกตอน ตอนเขาแห้งหรือว่าหดน้ำให้เปียกก่อนจั่งปลูกแม่
ปลูกแห้งๆ
ปลูกแห้งๆเลย
ปลูกค่ะเราจั่งรดน้ำ
อ๋อ ปลูกแห้งๆปลูกแล้วจั่งรดน้ำ
จ้ะ
พรมน้ำรดน้ำไป
แม่น
ค่ะ รอเวลา
ค่ะ
รดน้ำจั่งใดคะ ให้น้ำซุมื้อ
มื้อละเทื่อ
มื้อละเทื่อ
ค่ะมื้อละเทื่อ
จักมื้อบัดนี้เขาจั่งจะงอกขึ้นมาให้เราเห็น
หอมนี่เราใช้หอมถุงมันบ่โดนเดะสามมื้อมันก็พ้น
ค่ะ สามมื้อก็แตกขึ้นมาให้เห็น
ค่ะสามมื้อสามมื้อมันก็พ้นเพราะว่า
พ้นดินขึ้นมา
หอมเขาคลุกยาใส่ถุงมามันต้องปลงยอดก่อนมันจะปลงรากบ่คือหอมสดเดะ
อ๋อ เราไปซื้อบ่แม่
ค่ะเขามาส่งบ้านเรา
เขาเตรียมไว้ให้เลย
ค่ะเขาคลุกยามาพร้อมถุงหนึ่งมันสิประมาณสามกิโล
อ๋อ เราซื้อเอา
ใส่ถุงปูนค่ะ
ถุงละจักบาทคะแม่
ถุงละจักบาทเขามาส่งเราโลละอันช่วงนั้นมันขายเท่าใดล่ะห้าสิบห้ากิโลหนึ่ง
ถุงละ กิโลละห้าสิบห้าบาท
ค่ะถุงหนึ่งมันมีอยู่สามกิโลบางถุงก็สี่โล
อ๋อเอามาปลูก
ค่ะเราก็มาปลูก
แปลงหนึ่ง สมมุติว่าตอนนี้นี่แปลงน้อยเนาะ บ่คือแม่เฮ็ดมื้อนั้นแปลงใหญ่
ค่ะ แม่นตัวนี้แปลงน้อย
นี่แปลงน้อยกว้างประมาณ
ก็ เม็ดนี่ละ
เมตรหนึ่งอ่า
กว่าเพิ่นสิปลูกน้อยเพิ่นเอาอันนี้ใส่นำเด้ใส่กะหล่ำดอกนำ
ค่ะ แซมกะหล่ำดอกเนาะแม่เนาะอ๋อ
แม่นนี่ เอาหอมออกแล้วกะหล่ำงามปืดๆขึ้นบาดนี้ค่ะถ้าเราปลูกแต่มันมันบ่งามถ้าเราเอากะหล่ำใส่จั่งซี้มันมีแนวซิง
อ๋อ ค่ะ เขาจะงาม
บาดนี้มันก็งามค่ะนี่เขากำลังปลูก้แล้วมื้อวานมื้อก่อนนี่นี่เราแต่
โอ อ๋อ
บ่ทันได้ติดนี่ติดแล้วล่ะเขา
แซมกะหล่ำไปนำ
ค่ะกำลังวางปุ๋ยนี่เพิ่นใส่ปุ๋ยนั่น
ค่ะ แถวหนึ่งนี่เพิ่นสิประมาณจักเมตรน้อนี่เนาะ เดี๋ยวนะ กำลังกะเด้อนี่
ยี่สิบได้บ่
ยี่สิบคูณหนึ่งเมตร
ถึงไหม
อ่ายี่สิบคูณหนึ่งเมตรเนาะนี่เนาะแม่
ถึงถึงยี่สิบ ความยาวได้อยู่ดอกประมาณยี่สิบหอมไร่หนึ่งบ่แม่นสิเบิดอยู่บ่หอมสองร้อยโล
โอ้ ประประมาณสองร้อยกิโล
เบิดเดะ ค่ะ
โอ
เบิดสองร้อยกิ้โลเพราะว่า
หอมไร่หนึ่ง
บางเทื่อมันก็มีเน่ามีหยังแหน่มันก็บ่ได้เบิดซุหัว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เหาะ
บาดถ้าเราปลูกหน้านี้เราก็บ่ค่อยแกะปานใดเพราะว่าหยังหน้าฝนหอมมันก็สิบ่แพร่คือหน้าหนาว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าหนาวถ้าปลายฝนต้นหนาวจริงๆเราก็ต้องแกะได้เท่าใดแฮ่งดี
จะแบ่งออก อ๋อ อันนี้ใส่เป็นเหง้าเลย
ค่ะอันนี้คันหัวน้อยแหน่คันหัวใหญ่แหน่ปกติเราสิมีสองงิมปกติเราสิเอาออก
ค่ะค่ะ
เราก็จิ้มลงเลย
อ๋อ จิ้มลงเป็น เป็นงิมเขาเลย
เป็นเอ่อเป็นงิมเลยเพราะว่าหยังมันสิบ่แพร่คือหน้าหนาวนะหน้านี้
อ๋อ อ๋อปลูกหอมหน้าฝนพี่น้องคนบ่ค่อยเฮ็ด
ค่ะหน้าฝน คนบ่เฮ็ดมันเฮ็ดยาก
แต่แม่บุญนี่เฮ็ด
แม่บุญเป็นบ้าอยู่ผู้เดียวค่ะ
แม่คะ ไอ้หอมกิโลที่เราเอามาปลูกนั่นคือหนึ่งกิโลห้าสิบห้าบาท
ค่ะห้าสิบห้าบาท
ค่ะ ไร่หนึ่งนี่เราสิใช้ประมาณสองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลค่ะ
หมื่นหนึ่งพันบาท
ค่ะ
ประมาณนั้นเนาะต้นทุนในการ
เออสะสะเฉพาะหอม
เฉพาะหอม
บ่ทันได้บวกขี้ไก่กับปุ๋ย
ขี้ไก่กับปุ๋ยอีก
กับค่าไถ
กับค่าไถ
ค่าไถค่าปั่นนี่บ่ทันได้รวม
เอาไร่หนึ่งนี่สิลงทุนประมาณหลายปานใดแม่
เบิ่งเด้อ
ค่ะ
ไถนี่ก็
ค่ะ ไร่หนึ่งนะคิดไร่เดียว
ไถ ไถนี่สองร้อยห้าสิบปั่นก็สามร้อยเนาะ
ค่ะ
ปกติเทิงไถเทิงปั่นเขาก็เอาห้าร้อย
อ่ะห้าร้อยไร่หนึ่งเนาะ
เออ ค่ะไร่หนึ่ง
ค่ะ ขี้ไก่ปุ๋ยอีก
ขี้ไก่นี่ก็สิประเบิดมันร้อยนี่มันสิได้จักแปลงไร่หนึ่งปกติมันสามสิบกว่าแปลง
ค่ะ
สามสิบสามแปลง
ค่ะ
ก็ไล่ไปขี้ไก่แปลงละสอบ
แปลงละสอบ
ขี้ไก่กระสอบละสักแปดบาท
สอบละสิบแปดบาท
บวกลบคูณหารเอา
ค่ะ
อืม
สามสิบแปลง
ค่ะสามสิบสามแปลงนะถ้าปกติไร่หนึ่งนี่
สามสิบ ไร่หนึ่งได้สามสิบสามแปลง
ค่ะ
ค่ะ เบิดหอหอมพัน
สองร้อย
สองร้อยกิโล
ค่ะขี้ไก่กะสามสิบสามสอบนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จ้างคนปลูกปะคะ
ปุ๋ย จ้างบ่นี่ปลูกเอาเองตัวนี้บ่ได้จ้าง
อ๋อ ปลูกเอาเอง เอาถ้าสมมุติว่าปลูกเอาเอง
ค่ะ
อ่า
อืมปลูกเอาเอง
เฮาก็สิใส่ทุนอยู่
บวกลบคูณหารไร่หนึ่งเอาซะจักสองหมื่นห้า
ไร่หนึ่งบ่คะแม่
คันบ่ว่า
คิดค่าแรงเจ้าของใส่น้ำอิหยังเรียบร้อยประมาณตีซะว่าสองหมื่นห้า
เออนี่ราคาแรงนี่แหละ ค่ะทั้งปุ๋ยทั้งฝุ่นใส่กันนี่แหละ
สามสิบสามแปลงใส่เวลาโดนไปใดจังได้เก็บจังได้ถอนขายแม่
หอมนี่บ่
ค่ะ
ปกติค่ะมันเต็มมันเต็มที่เพื่อก็ใส่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งพอขาย
เดือนหนึ่งถอนขาย
ค่ะ
สามสิบสามแปลงสิได้จักถุงบัดตานี้
บานี้เฮาประมาณบ่ได้ติล่ะเพราะว่าหอมมันบ่เสมอหน้าหนาวบ่คือหน้าฝน
ประมาณแม่
มันบ่คือหน้า
ประมาณ
ประมาณ
อ่าที่เคยได้มาอ่าที่เคยได้มาสามสิบสามแปลงนี่ค่ะสิได้ประมาณจักถุง
ไล่เบิ่ง ที่ สามสิบสามแปลงนะ
ถอนออกเบิดนี่ค่ะแม่สิเบิ่งว่าขาดทุนหรือกำไรน่ะนะแม่
สิเบิ่งขาดทุนหรือกำไรว่าติมันประมาณบ่ถูกได
<laughs> กะกะกะ
เพราะว่ามันบ่เสมอ
กะกะแม่กะกะ
กะ ไล่เอาได้บ่แปลงละสี่สิบ
เอาถ้าสี่สิบถุงแปลงหนึ่ง
สี่สิบสี่สิบมัด
คูณสามสิบสามโอ้สี่สิบมัด
สี่สิบมัด ค่ะสี่สิบมัดเดียวนี่เขากระจายอยู่ประมาณห้าสิบ
มัดละ
มัดละกิโลละห้าสิบบาท
กิโลละห้าสิบบาท
อืม
มัดหนึ่งหมายถึงหนึ่งกิโล
สี่สี่สิบหกเขาก็สิตีถ้าเขามาเหมาก็สิตีแปลงละพันหกนี่นี่แปลงน้อยๆนี่ละเพราะว่าหอมมันเป็นราคา
แปลงละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
แมน
คูณสามสิบสามแปลง
เข้าไปว่าแม่
อ่าบวกลบคูณหารเอาลงทุนประมาณ
เออ
สองหมื่นห้าพัน
เออแต่ว่าตัวนี้มันบ่คันพอขายอีกอาทิตย์นึงเขาสิขายมันก็สิหนากว่านี้
อืม ค่ะ
ค่ะตัวนี้มันยังหน่อยอยู่อาทิตย์นึงเขาหว่านปุ๋ยก็สิพอขาย
ค่ะอีกสัปดาห์หนึ่งจึงจะได้ขายนี่เนาะ
ค่ะ
เอา
อืม
กำไรขาดทุนพี่น้องผู้ใดสิปลูกหอมสดขาย
บางบางเทื่อบุ้มบูมมันก็ขึ้นฮอดเจ็ดสิบแปดสิบก็บ่แน่คือกัน
มัดหนึ่งน่ะนะ
จ้า
โอ้กิโลละ
บุ้มบูม ได้ฮอดร้อยจริงๆค่ะหน้าหนาวอีหลี
ได้ อีหลีบ่แม่ โอ้กิโลละร้อยเคยเลยขาย
เคยได้ขายว่าได้อีหลีอีหลีโลละร้อยก็ได้ขาย
แต่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเว้าเดี๋ยวนี้เนาะว่ากิโลละห้าสิบ
เดี๋ยวนี้เขาจ่ายเขาจ่ายห้าสิบอยู่บ้านแต่ว่าพวกเขาเขาส่งน่ะเขาส่งหกสิบ
ค่ะ โอ้ค่ะ
มื้อนี้นะมื้อนี้
ค่ะแม่
เพราะว่าของมันก็มีขึ้นมีลงเนาะ
ณปัจจุบันอ๋อแต่ว่าเคยขึ้นไปฮอดกิโลละร้อย
ฮอดร้อย ฮอดร้อยฮอดร้อยเศร้าก็ได้ขาย
อุ้ย
มันเป็นตะวันซ่อนยังว่าขายหอมนี่มันขายม่วนถ้า
อุ้ย
ถ้ามันบ่เป็นโรคนะ
ค่ะแม่คะเฮาถอนมาเฮาต้องไปล้างน้ำให้เพิ่นบ่
ล้างเนี่ยเราใส่ฟางใส่ฟางห้อง
ค่ะ
ใส่ฟางห้องเราก็มัด
ค่ะ
มัดประมาณค่ะมัดประมาณสี่โลบ้านบ่เลยบ่ได้จุ่มย่างตีสายยางเอาลมลงกับสายยางทาง
มัดมัดมัด จุ่มน้ำว่าซั่นเถาะ อ๋อ ฉีดเลย อ๋อ
ขาจุนพูนเวลานั้นเขาเจ้าก็ไปสอมตะใบนี่มันออกนี่ใบขี้ตามันนี่
อ๋ออ๋อ
นี่ ใบน้อยๆมันนี่ก็มัดเลยเพราะว่า
ๆๆ บ่ได้ยาก
ค่ะบ่ได้บ่ได้เอาไว้โดนคือแต่กี้แต่กี้ต้องให้หอมแก่ก่อนจังขาย
ค่ะ
ซุมื้อนี้เขาบ่ไว้โดนถ้าว่าถ้าเขาขายเมียนเลย
<chuckles> เมี้ยนเลยแม่ว่า
เมียนเลย
ค่ะแม่ก็จริงๆเราลงทุนไร่หนึ่งนี่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเนาะ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาท นอกจากหอมออกไปแล้วเพิ่นเพิ่นยังแซมกะหล่ำ
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกบ่คะ
ค่ะนี่ใส่สามต้นนี่
อ๋อค่ะ
กะหล่ำดอกก็เริ่มปลูก
ค่ะ
ก็สิประมาณสามเดือนแล้วจะสิได้ขายกะหล่ำดอกค่ะเพราะว่า
ค่ะ ก็สิประมาณสามเดือน
ค่ะเพราะว่าเขาเขียนไว้ในหันมันก็ต้องมันบางพันธุ์มันก็ห้าสิบห้ามื้อหลังจากหยอดเม็ดเด้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าบางพันธุ์มันก็หกสิบมื้อบางบางพันธุ์ก็ห้าสิบห้ามื้อแล้วแต่มันสิมีพันธุ์ดอพันธุ์พันธุ์บ่ดอ
ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ดอคือพันธุ์เบา
ค่ะ
พันธุ์บ่ดอคือพันธุ์หนัก
ค่ะขึ้นมา
มาเท่หนามาเบิ่งกะหล่ำบาดนี้
ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยกะหล่ำก็แซมขึ้นมา
ค่ะงาม
ขายกะหล่ำอีก
ค่ะ
ก็ไถพรวนเทื่อเดียวตั้งแต่ตอนนั้นเนาะตอน <chuckles> ก็ดีแท้
แม่น บาดนี้บ่ธรรมดาแล้วนี่เขาถอนหอมออกนี่กะหล่ำบ่พันใหญ่ถอนหอมปุ๊บเขาสิเอาผักชีมาหว่าน
ค่ะแม่ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หรือว่าผักเสียนอีกเด้กว่ากะหล่ำสิใหญ่กว่ากะหล่ำสิเป็นสาวเขาได้ถอนผักเสียนขายอีกถอนผักชีอีกแม่น
เอาอีก โอ้สิมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าหยัง เพราะว่าหยังคันเราปล่อยไว้หญ้ามันก็เกิด
อ๋อ
บานพอมีผักชีบางคนก็สิใส่กระจ้อนกวางตุ้งคะน้าแล้วแต่ไผสิใส่เพราะว่ากว่ากะหล่ำมันสิจอดกันม่วนนี่ก็พอดีขาย
อ๋อ กะหล่ำเขาสิดนแหน่
ค่ะกะหล่ำมันโดน
แต่ว่าผักชีผักหยังจะเร็ว
ข้าวเดียวแม่นใส่ผักชีลาวผักชีไทย
อ๋อค่ะค่ะ ยังมีแซมไปอีก
แม่นผักผักเสียน
ไถเทื่อเดียวพรวนเทื่อเดียวตั้งแต่ตอนนั้น
แม่น
ปลูกต่อได้อีก
นี่นี่เฮาเอาหอมบอกนี่ซ้ำพรวนดินน่ะเด้นี่
ค่ะแม่น ก็หว่านลงเลย
มันมันก็เป็นรูแม่นบ่ล่ะ
ผักชีลงเลย
หว่านปุ๊บค่ะหว่านไปเขาได้เงินอีก
อ๋อ ได้เงินอีก
กินบ่เบิดจักเทื่อ
<chuckles> โอ๊ย ม่วนหลายเนาะแม่เนาะเอาเอาเอา
ม่วนหลายได้อยู่แบบเกษตรนี่ยังว่าบอกให้ผู้ใดผู้ใดมาผ่านมาแล้วมาเบิ่งยังว่า
มาเบิ่งมาเบิ่งกับแม่กับแม่บุญ
หน้าหนาวมันจังเป็นตาเบิ่งหน้านี่มันยัง
มาเบิ่งกับแม่บุญค่ะมายามใดก็ค่ำค่ำ <laughs> มายามใดก็ค่ำแม่แสงอาทิตย์มา
ต้นอยู่ ค่ะมา สะดวกนั่นบอกเพิ่น เออมาข้างได้ก็แบบเดิม
อัสดงตลอดนะคะเฮามาหากันเนาะแม่เนาะ
แล้วบ่ไปเริ่มพู้นไปต้นน้อยๆไปเบิ่งต้นไปถ่ายตัวน้อยก่อนติล่ะนั่นตัวน้อยจะคือย่างไปเบิ่งเอาตัวน้อยแน่นั่น
เออจ้ะ จ้ะ จ้ะ อิหยัง
ตัวน้อยก็แบบกันนี่นั่นตัวนั้นมันเฮาตะขึ้นหอมหน่อย
อ๋อ หอมบ่นั่น
หอมคือกันติล่ะ
โอ้
พู้นย่างเริ่มไปพู้นเบิ่ง
จ้ะจ้ะเดี๋ยวกล้องเพิ่นไปแล้วเฮายืนเว้าอยู่นี่ล่ะ
ไปกล้องเฮาย่างไปทางพู้นเบิ่ง
เออ จ้ะ
แล้วย่างถ่ายไปเขาเจ้าเบิ่ง
โอ้ แล้วปลูกวนเวียนอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
จั่งแม่นมีความสุขหลาย
นี่ที่แหละความสุขเทิงเอาหลานเทิงอันเฮ็ดสวนขย้อนมันได้กิน
<laughs> เทิงเอาหลานเทิงเฮ็ดสวน
อืม อันที่เกษตรกรแม่ลูกอ่อน
ค่ะ น้ำนี่เป็นน้ำบาดาลเนาะแม่เนาะ
ค่ะน้ำบาดาลใส่มาแต่พูนบ่อพูนใส่ได้ทั่วสวนพูน
ค่ะ น้ำบาดาลบ่อเดียวนั่น
พูนบ่อมาแต่บักบัวพูนแม่น้
โอ
ใส่ใช้ใส่แป๊บเดินแป๊บมา
ใส่ ค่ะ เปิดแล้วก็ฉีดไปเนาะแม่เนาะ
บ่ยาก แม่น
ให้น้ำมื้อละเทื่อ
อืมบ่ยาก
บ่ยาก
อันนี้แฮ่งสบายบ่ได้หดยาก
โอ้ ค่ะ นี่นี่ปลูกใหม่ก็มีเนาะแม่เนาะ
ค่ะนี่ละเริ่มปลูกนี่นี่กะหล่ำปลูกมื้อวานนี่นี่กะหล่ำเหน็บใส่มื้อวาน
โอ้ ก็เอากะหล่ำเหน็บใส่ไปนำเลย
ค่ะตัวนี้ปลูกเราตั้งแต่ได้อาทิตย์หนึ่งนี่
อ๋อ หนึ่งสัปดาห์นะคะ หอมในโซนนี้อ๋อปลูกใหม่พร้อมกับกะหล่ำ
อืมหนึ่งสัปดาห์ตัวนี้กำลัง ค่ะกะหล่ำปลูกมื้อวานนี่
ค่ะ เทื่อกะหล่ำจะใหญ่ก็ยังลงผักชีลง
เฮ้ย
กวางตุ้งก็ได้
แม่น
โอ้ ลงผักเสี้ยนก็ได้
ได้ผักเสี้ยนอีกมีแต่รายได้ทั้งนั้น
ค่ะ โอ้ มีความสุขแม่ <laughs> ได้ยินได้ฟังแล้วก็มีความสุขไปนำพี่น้องค่ะ
อืม อ่า
พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ มายามแม่เพิ่น
ถ่ายไปทางโพ้นงามปานหยัง
ว่าสิมาเบิ่งบักบวบตรงที่เฮามาถ่ายหอมตอนนั้นล่ะ
อืม
แม่บอกว่าหม้องหั้นกำลังติดดอกเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
กำลังติดดอก
ค่ะ หลายโซนพี่น้องเอ้ย
อืมหลายโซนมื้อหน้ามีโอกาสก็มาทางนั้นบักถั่วแหล่ก็กำลังสิเป็นหน่วยทางพู้นคือกัน
มาเด้อมายามมาเล่นมาเบิ่งนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่สนใจอยากปลูกหยัง
อืม ค่ะ
ค่ำแล้วแม่มื้อนี้เนาะ
จ้า
น่าจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ค่ะ
กะผู้ใดสนใจอยากปลูกอยากหยังเดี๋ยวให้เบอร์โทรแม่ไว้ใต้คลิปโทรมาเล่นนำก็ได้นะคะ
จ้า จ้า
อยากได้พันธุ์บักน้ำเต้าอ่ามีแบ่งมีแบ่งนะคะ
มา เออมี <laughs> มีแบ่งอ่า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะแม่มื้อนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องคะพอดีสาวน้ำยืนออกมาจากแปลงอ่าผักหอม แปลงหอมแบงกับแม่บุญนะคะ มาพออ่าโทษนะคะชื่ออย่างนะคะ สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
จ้า แม่ดาวมะ
แม่ดาวแม่ดาวนะคะ
แม่ดาว
แม่ดาวหรือว่าเจ๊ดาว
จ้ะ พ่อจิรศักดิ์
เจ๊เจ๊ดาวหอมแบงอ่าพ่อ
เจ๊ดาวหอมแบงก็ได้จ้ะ พ่อจิรศักดิ์
พ่อจิรศักดิ์นะคะ มาจากไสคะแม่
มาจากสารคามจ้ะ
มาจากสารคามมหาสารคาม
อำเภอ จ้ะอำเภอโกสุมพิสัย
ค่ะ โอ้ค่ะ
จ้ะ
อ่าแม่ไปเอาพันธุ์หอมแบงมาจากไสคะ
มาจากลับแลมาจากอุตรดิตถ์จ้ะ
อุตรดิตถ์เนาะ เมืองลับแลพุ่นเนาะอำเภอลับแลแม่นบ่เขาเอิ้นเป็นอำเภอนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะเป็นอำเภอลับแล
จ้ะ ทางนั้นเพิ่นจะปลูกหอมแบงหลาย
จ้ะ
แล้วก็เน้นขายพันธุ์
เน้นขายพันธุ์
อ๋อแม่รับมาจากหั้น
เน้น จ้ะ
เพื่อเอามากระจายให้พี่น้องเฮาแม่นบ่คะแม่
จ้ะเอามาจากมากระจายให้ไทสวนลูกไร่ที่เพิ่นโทรหาจั่งซี้นำจ้ะ
ไปไสแหน่แม่ไปจังหวัดใดแหน่
ก็มาแต่ร้อยเอ็ด
ค่ะ
อุดร
ค่ะ
มายโสนี่ก็มาอุบลเรานี่ล่ะจ้ะ
ไปทั่วอีสานว่าซั่นเถอะเนาะ
ทั่วอีสานศรีสะเกษไปเบิด
<laughs> ส่งอย่างเดียวเลย
ส่งแล้วก็เหลือจากส่งแล้วก็ก็หม้องเคยไปก็
อ๋อ
หม้องลูกค้าที่เคยไปส่งเพิ่นก็เอานำแหน่
เพิ่นโทรถ้าเพิ่นเอาหลายก็ไปส่งแม่นบ่แม่
จ้าเพิ่นเอาหลายก็ไปส่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จ้า
ส่ำใดประมาณว่าเอาหลายนี่ เอาถ้าต่างจังหวัดนี่จักกิโล จักร้อยโลแม่จั่งจะไปส่ง
มันก็สามร้อยสี่ร้อยโลห้าร้อยโลแล้ว
ก็ไปส่งอยู่แม่นบ่คะ
จ้า เจ้านี้เอาสองร้อย เจ้านี้เอาสามร้อย
อ๋อ ต้องนัด นัดไว้ว่าใกล้ใกล้เคียงกันจะไปเส้นทางเดียวกันจั่งซี้บ่คะแม่อ๋อ
น่ะ จ้า จ้า มื้อนี้จะไปเส้นอุบลจั่งซี้ก็
อา
นัดนัดนัด
ไล่มาเลยว่าซั้นเถาะเนาะจะเอาแล้วเด้อ
จ้าไล่มาเลย
เอาบ่
จ้า
ขายตอนนี้ราคาเขาอยู่จั่งใดคะแม่ ราคา
ราคาอยู่นี่
พันธุ์
สี่สิบห้าสิบไปขึ้นไป
สี่สิบห้าสิบ
จ้า
ขึ้นอยู่กับหยังคะแม่หม้องนี้ราคา
ขึ้นขึ้นอยู่กับ เดี๋ยวนี้มันหอมต้นก็แพงเนาะ หอมต้นก็ขึ้นตั้งเจ็ดสิบบาทแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ อ๋อ ขึ้นอยู่กับราคาขายหอมสดนำ
จ้า
อ๋อค่ะ
หอมสด
ลักษณะเขาจะเป็นจั่งใดคะแม่ ลักษณะอันนี้
ลักษณะตอนนี้มันเป็นหอมถุงกระดาษนี่พร้อมปลูก
จ้ะ พร้อมปลูก
จ้า หอมพร้อมปลูก
อ๋อ เดี๋ยว ๆ เขาคือจั่งมีเป็นฝุ่นฝุ่น เขาคลุกหยังมา
อันนี้เขาใส่เขาคลุกปูนขาวจ้ะปูนขาวเพื่อความชื้น
อ๋อคลุกปูนขาวกันความชื้น
กันความชื้นเก็บไว้นาน
อ๋อ ยามเราไป เรา เราปลูกเราก็จะแบ่งออกจั่งซี้
จ้ายามปลูกก็จะแบ่งออก
แบ่งออกเป็นกลีบเป็นกลีบแบบนี้
เป็นกลีบแบบนี้
อ๋อ ค่ะนี่เนาะ
นี่
เอิ้นหอมแบ่งเนาะ
นี่ก็ จ้า แล้วก็ปลูกเลย
ปลูกเลยบ่ต้องตัดหัวเขาบ่คะแม่
จ้า อันนี้คันมันตัดก็เด็ดก็ได้
เด็ดก็ได้ อ๋อ จั่งซั้นน่ะ
เพราะว่ามันเป็นหอมพร้อมปลูกมันจั่งใดมันต้องเกิดอยู่แล้วจ้ะ นี่ต้องเป็นแบบนี้
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ไปเหน็บไปเหน็บ
โอ้แม่เพิ่นบริการทั่วอีสานเด้อพี่น้อง
จ้า
พอดีมันเป็นสีค่ำๆแหน่แล้วล่ะพี่น้องก็
<laughs>
เอาเท่าที่ได้ เรามาเจอกันโดยโดยบ่ได้นัดหมาย <laughs> โดยบ่ได้
จ้าเจอบังเอิญ มาเจอกันโดยบังเอิญ
ค่ะ เอาจั่งซี้ซะแม่ เผื่อพี่น้องเพิ่นอยากปลูกแล้วก็ผู้ที่อาจจะบ่ทันเคยซื้อกับเรา บ่ทันได้เป็นลูกค้า
จ้า
ขอเบอร์โทรไว้แหน่ค่ะแม่ขอเบอร์โทรแหน่ค่ะ
จ้า เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
จ้ะ ค่ะ
แปดหกสอง สี่ศูนย์หกสี่
ค่ะ
แม่ดาวหอมแบ่ง
ค่ะ แม่ดาวหอมแบ่งเนาะ
จ้า
ค่ะ ส่งทั่วภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
ส่ง ส่งทั่วภาคอีสานเลย
จ้ะ หรือผู้ใดอยู่ใกล้แถวคำขวางวารินชำราบ ติดต่อกับแม่บุญได้นะคะ สาวน้ำยืนจะขึ้นเบอร์โทรแม่บุญไว้อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ
จ้า จ้า
จ้ะ
จ้า
มื้อนี้ขอบคุณแม่หลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ขายดิบขายดีเดินทางปลอดภัยสู่หม่องบ่อนแม่
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
นะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ